สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีสมาชิกผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube นะครืนค่ายบังอีนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นรีวิว นะเป็นอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมเป็นรีวิวของชุดดัก ไก่ป่านะครับผมนะเป็นชุดดักไก่ป่า ชุด31บ่วงนะครับ ก็ใครที่ลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆนะครับผม นะฮะก็ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะทุกวันนะครับผมถ้าวันไหนว่างก็จะลงนะให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผม นะก็สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะเป็นคืนไก่ นะคืนไก่ เป็น ชุดใหม่ด้วยนะครับผมเป็นชุดใหม่ นะเป็นชุดใหม่ชุด31บ่วงนะครับ แล้วก็ เป็นงาน พันหลักลายพรานนะครับคุณลูกค้า เป็นงานพันหลักลายพรานนะครับคุณลูกค้า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คืน นะฮะนี่เป็นลายพรานนะฮะเป็นลาย นะฮะงานพันหลักนะมีตัวล็อกนะมีตัวล็อกห่วงทองเหลือง นะครับหลักก็จะมี2แบบนะฮะคุณลูกค้าหลักทองเหลืองแล้วก็หลักเหล็กนะฮะ หลักทองเหลืองแล้วก็หลักเหล็กนะครับ ชุดหนึ่ง31บ่วงยาวประมาณ3เมตรกว่านะฮะถ้าเปิดบ่วง นะปักนะนี่เป็นเดี่ยว นะครับนี่เป็นแบบ คืนเดี่ยว31นะฮะ คืนเดี่ยว31บ่วงนะครับชุดนี้ นะราคา650บาทนะครับผมบอกราคาเลยนะครับผมถ้าเป็นบ่วงไก่ นะ650บาทนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นบ่วงผีเสื้อคุณลูกค้า บ่วงผีเสื้อนะครับผม นะ นี่เลยนะครับผม เป็นบ่วงผีเสื้อชุด21หลัก42บ่วง หลักยาว6นิ้ว5บ่วงกว้าง5นิ้วห่วงทองเหลืองมีตัวล็อกนะฮะ มีตัวล็อกด้วยนะครับผมคุณลูกค้าเป็นหลักเหล็กนะแล้วก็จะมี หลักทองเหลืองก็มีนะฮะคุณลูกค้านะ ก็จะเป็นหลักทองเหลืองนะครับนะตรงกลาง นะครับผมเป็นหลักทองเหลืองหลักเหล็กนะครับผมก็จะมีทั้งสองเลย นะคุณลูกค้านะของมีเยอะนะของมีเยอะพร้อมส่งเลยนะครับผมพร้อมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับผมนะใครที่สนใจนะอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดนะทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมส่งทุกจังหวัดเลยนะครับคุณลูกค้านะวิธีการชำระเงินคุณลูกค้ามี2วิธีนะครับผมแบบโอนแล้วก็แบบชำระเงินปลายทาง สำหรับใครที่ไม่สะดวกโอนก็ชำระเงินปลายทางเลยนะครับผมก็จะสะดวกสำหรับ ลูกค้านะฮะที่ไม่สะดวกโอนนะครับผมนะจ่ายหน้าบ้าน นะครับผม นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็กดติดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆเลยนะครับผมนะก็ คลิปนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับนะลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ